มีถังพักชาแบบนี้สำคัญยังไง และทำไมร้านชานมไข่มุกถึงต้องมีนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมมีคำตอบนะครับ และรับรองว่าถ้าดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยคุณต้องไปซื้อมันมาใช้อย่างแน่นอนครับ ไปดูกันเลย เอาจริงนะครับ ถ้าเกิดใครชงแก้วต่อแก้วเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดว่ามันสำคัญอะไรนะครับ แต่สำหรับคนที่ทำเป็นเบสชาไว้ทีละเยอะๆนะครับ อย่าง 1 ลิตร 2 3 ลิตรขึ้นไปเนี่ยผมบังคับให้ดูคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูครับ อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องมีครับ นี่เลยนี่ครับ เห็นไหมเอ่ย และนี่นะครับคือสิ่งที่ร้านชานมไข่มุกต้องมีนะครับ ถ้าเกิดคุณไปดูร้านชานมไข่มุกที่เขาขายข้างหลังนะครับ ข้างหลังด้านหลังของเขาเนี่ยจะมีตัวถังพวกนี้ตั้งอยู่นะครับ บางร้านนะครับก็ไม่ได้เป็นแบบเสียบปลั๊กนะครับ จะเป็นแบบถังธรรมดาแบบนี้ แต่จะเก็บความร้อนได้นานนะครับ 4-6 ชั่วโมงเลยนะครับ ถังตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าดีกว่ามากๆอ่ะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับว่ามันดียังไง ตัวนี้นะครับเป็นถังพักชาที่บอกเลยว่าใช้ดีมากๆนะ ถังตัวนี้ดียังไง มาดูตรงนี้นี่ครับ ถ้าสมมุติว่าเบสชาคุณเนี่ยเย็นเจ้าตัวควบคุมอุณหภูมิตัวนี้มันจะอุ่นอุณหภูมิของน้ำชาเนี่ยให้ร้อนตลอดเวลาอ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแล้วกัน หลังจากที่ผมเสียบปลั๊กอะไรเรียบร้อยนะครับนะมาดูใกล้ๆนี่ครับไฟสถานะตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับเราเปิดอุณหภูมิตัวนี้นะผมจะเร่งอุณหภูมิขึ้นอ่ะลองมาดูใกล้ๆเราจะเห็นว่าผมจะหมุนขึ้นปุ๊บ เห็นไหมตัวนี้ทำงานแล้ว เดือดปุดๆแล้วอ่ะเรามาดูข้างในดูด้านในเห็นไหมว่าเริ่มจะเดือดแล้วนะครับข้อดีของถังพักตัวนี้คือ ถ้าเกิดน้ำชาเราร้อนเนี่ยเราปิดสนิทนะครับมันจะบางทีไอขึ้นเยอะถังจะแตกถังจะระเบิดนะครับไม่ต้องกลัวนะเพราะว่านี่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นรูนะครับระบายอากาศ2รูนะครับที่เขามีมาให้นี่ตรงนี้เห็นปะโอเคครับก็ลองไปหาซื้อใช้ดูนะครับถังพักชานะครับมี2แบบอย่างที่ผมบอกนะครับมีทั้งแบบไม่มีปลั๊กไฟกับตัวนี้นะครับที่มีปลั๊กไฟนะครับก่อนจากกันไปคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับและคลิปหน้านะครับผมจะพาไปทำอะไรหรือไปดูอะไรเนี่ยติดตามกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับ